อีกหนึ่งฟังก์ชันเจ๋งๆ ที่หน้า Checkout เนี่ยนะครับก็คือการใส่สิ่งที่เรียกว่า Order Bump นะครับวิธีการใส่ Order Bump เนี่ยนะครับก็คือเราก็จะมาที่ตัว widget Checkout เนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จะมาคลิกที่สินค้าตรงนี้ปุ๊บนะครับอันนี้ผมไปใส่สินค้ามาให้แล้วตัว Funnel เนี้ยก็คือหมายความว่าลูกค้าเข้ามาผมดูในแบบ mobile ให้ดูดีกว่า ลูกค้าเข้ามาสนใจและอ่านคอนเทนต์ที่หน้า landing สนใจแล้วนะครับเข้ามาก็จะเห็นว่าเออเนี่ยกำลังจะซื้อสินค้า A ตัวนี้นะสิน product A ราคา ห้าสิบ เหรียญนะครับผมไม่ได้ไปแก้ไอ้พวกรายละเอียดตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรา mark ไว้ว่าเนี่ยใช้คู่กันยิ่งดีนะไอ้ตัวนี้นะอันนี้ผมก็ใส่แค่ test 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 นะครับถ้าลูกค้าคลิกเพิ่มเข้ามานี่เพิ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่เอ่อที่หน้าจริงดีกว่าอ่าถ้าลูกค้าคลิกเพิ่มแบบนี้นะปึ้งเนี่ยเห็นไหมราคาก็จะขึ้นเลยยอดขายเราก็จะขึ้นนะครับนี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่า order bump นะครับไอ order bump เนี่ยมันตั้งค่ายังไงนะก็เดี๋ยวมาตั้งค่าให้ดูคร่าวๆนะครับเราก็จะมาคลิกที่ widget ตัว checkout ตัวนี้นะครับกดที่สินค้านะครับแล้วเราก็จะมาที่ข้อเสนอเพิ่มเติมตรงนี้นะครับมากดแก้ไขตรงนี้นะแล้วก็มากดเพิ่มสินค้าตรงนี้พอดีผมเพิ่มทิ้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองแก้แก้ไขตรงนี้ก่อนลบไปก่อนนะอ่ะตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเราไม่ได้มีการใส่ order bump มันก็จะมีแค่สินค้าหลักใช่ไหมครับพอกดตรงนี้นะครับสินค้านะแล้วก็ข้อเสนอเพิ่มเติมกดแก้ไขเพิ่มสินค้าเข้าไปมาเลือกสินค้าเนี่ยแล้วก็เลือกตัวนี้ test product ยืนยันนะครับตัวนี้ก็ใส่หัวข้อได้เลยก็อาจจะเป็นอะไรสินค้า B นะชื่อชื่ออะไรดีชื่อ test product คือตรงนี้แล้วแต่เลยนะครับสามสิบเหรียญเนี่ยตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงเลยนะครับก็ไปลอง ไปลองออกแบบกันดูนะครับแล้วก็มันก็จะมีพวกนี้นะครับแสดงตราอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะอ่าอันนี้ก็จะบอกใช้คู่กันยิ่งดี นะครับอะไรแบบนี้นะครับสีพื้นหลังอะไรต่างๆก็ พร้อมเงาวันนี้ผมไม่เอาเงาได้ไหมแสดงตราสินค้าแสดงสินค้าโอเคไม่เป็นไรเงาก็ได้บันทึก นะครับแล้วก็ ตัวนี้ด้านล่างโอเคประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะลองมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็คือว่าเนี่ยมีมีตัวมีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกว่าเออจะเพิ่มอันนี้เข้าไปในออเดอร์ไหมซึ่งถ้าลูกค้าตัดสินใจเพิ่มเพราะว่าเราก็บิวไว้ว่าเออเนี่ยใช้คู่กันยิ่งดี พอลูกค้ากดเพิ่มปุ๊บนะครับอ่า revenue เราก็จะเท่าเดิมอ่าก็จะเพิ่มขึ้นเลยครับในขณะที่ต้นทุนการตลาดของเราเท่าเดิมไอ order bump เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาวุธชิ้นสำคัญเลยนะของคนทำการตลาดออนไลน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนที่ทำ sales funnel อ่ะมักจะใช้กันนะครับก็ INC Funnel Builder เนี่ยช่วยให้คุณสามารถสร้าง Order Bump แบบนี้ได้ด้วยนะครับ